แต่แน่สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Nomsweet Tarot นะคะ และวันนี้นะคะเห็นหินแบบนี้นะคะ ก็คือ Pick a Card ในหัวข้อสถานะไหนหรือ status ไหนที่เขามอบให้กับเรานะคะ ต้องบอกกันว่าการอ่านครั้งนี้คือการอ่านแบบ general reading นะคะ คือการอ่านแบบโดยรวมทั่วไป อาจจะตรงหรือไม่ตรงไงก็แล้ว แต่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วขอขอบคุณการกดไลค์ การกด subscribe การกดแชร์ การกดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ หากใครจะดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาที่ Nomsweet นะคะ Matanomsweet และแม่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะคะ กับวันนี้ Pick a Card ในหัวข้อสถานะไหนหรือ status ไหนที่เขาจะมอบให้กับเรา มันเหมาะกับอะไร มันเหมาะกับความ <coughs> เขาเรียกว่าคนที่คุยกันอยู่หรือในลักษณะที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วมันจะเป็นไปในหนทางไหนนะคะ อันนี้นะคะต้องตั้งจิตอธิษฐานนะถึงเขาแล้วก็เลือกหินที่แบบว่าดึงดูดเราหรือในลักษณะที่แบบเห็นปุ๊บใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือกองแรกนะคะหินสีชมพูหินสีชมพูคือ rose quartz กองที่2 clear quartz หินสีใสนะคะ และกองที่3นะคะก็คือ fluorite หินสีเขียวนะคะ เลือกได้หรือยังคะ3กองเนี่ยแม่จะให้เวลาเลือกเนาะ เพื่อนเท่านั้น แค่เพื่อนเท่านั้น เพิ่งรู้จริงๆ เธอคิดยังไง กับสิ่งที่คิด ที่อยู่ในใจ ฉันคิดไปเอง อยู่เพียงข้างเดียว โอเค เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าสถานะไหนหรือ status ไหนที่เขามอบให้กับเรากับหินกองแรก rose quartz นะคะ โอเค หินสีชมพูเนาะ The Tower นะคะ Five of Cups Eight of Cups โอ้ King of Wands และ Three of Pentacles <coughs> มีอยู่2ประเด็นเลยนะ สถานะแรกเลยที่เขามอบให้กับเราอะต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับคุณอาจจะเพิ่งทะเลาะกันหรือมีปัญหากัน หรือในลักษณะที่แบบคุณคุยกันแล้วไม่เก็ตนะหรือมีอะไรกันก็แล้วแต่เขาให้เราได้แค่หนึ่งเลยสถานะเลยคือแฟนเก่า กับสองคือคนที่คุยคนคุยที่ดีเพราะอะไร เพราะว่ามันมี Ace of Cups มาเข้ามากลั้นคือแบบเขาอาจจะหันหลังให้กับความรัก หรือลักษณะตัวคุณที่หันหลังให้กับความรักแล้ว Five of Cups มีใครบางคนพยายาม กับความรักแล้วเหมือนกับเขาไม่สนใจหรือในลักษณะที่เคยรักกันเคยคุยกันแล้วมันมี The Tower ขึ้นมาคือการทะเลาะวิวาทกัน และณเวลานี้คุณคือ Three of Pentacles ก็คือได้แค่คนคุยหรือคนเคยรู้จักกันหรือแฟนเก่าหรือในลักษณะคนที่เคยคุยกัน สถานะที่เขามอบให้นั่นก็คือคนที่เคยคุยกันหรือแฟนเก่า ณเวลานี้เขานิ่งเฉยใส่เรามากนะคะ บอกเลยว่าเขานิ่งเฉยใส่เรา แล้วก็เขาไม่สนใจหรือเขาไม่มองในสิ่งที่เรามอบให้เลยอะค่ะ หรือแม้กระทั่งตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ที่ไม่ได้มอง ในความรู้สึกของเขามันกลับกันได้นะ แต่เอาเป็นว่าเขาไม่ได้มองในความรู้สึกของเราหรือสิ่งที่แบบเราเคยมอบให้เราหรือแบบพอเรามีการคุยกันมีการเคลียร์กัน หรือมีการถามว่าเฮ้ยตกลงเราเป็นอะไรกันเกิดการทะเลาะกันแล้วเกิดการหันหลังให้แก่กัน ใครบางคนนั้นนิ่งเฉยกับความสัมพันธ์ไปค่ะ เพราะว่าเป็น King of Wands ราชาถือไม้เท้าคือความนิ่งเฉย และตอนนี้คือ Three of Pentacles ก็แค่กลับมาคุยกันหรือในลักษณะคือ โอเคมันจบลงไปแล้วในสถานการณ์นี้ นั้นกองแรก Rose Quartz คือคนเคยคุยกัน หรือคนที่เคยมีความรู้สึกดีๆ ให้แก่กันที่เขาจะมอบให้แก่เรานะคะ โอเค สถานการณ์ที่2 status ที่2 เขาจะมอบ status อะไรให้กับเรากับหิน clear quartz อันเดี๋ยวขอเก็บไพ่นี้ก่อน ไหนมาดูซิ โอ้ Ace of Wands Seven of Wands Four of Swords The High Priestess และปิดท้ายด้วย Ace of Pentacles เป็นคนคุยค่ะ คนที่กำลังเพิ่งศึกษาพัฒนาใจคอ โทษทีค่ะ คนที่กำลังแบบว่าเพิ่งจะศึกษาหรือแม้กระทั่งคุณน่ะ รู้จักกันทางในโลกออนไลน์ หรือมีคนแนะนำเรา Seven of Wands คือเขาอาจจะมีตัวเลือกหรือ choice ที่ค่อนข้างจะเยอะแต่คุณคือ number one แต่ Four of Swords นะเวลานี้มันยังไม่สามารถจะพัฒนาไปเป็น long time relationship หรือแฟนกันได้ ณ เวลานี้นะคะ เขามอบ status ให้กับเราก็คือคนที่คุยกัน และเขาก็มองเราคือ number one แล้วกำลังศึกษาดูใจซึ่งกันและกันและ High Priestess มาบ่งบอกว่าจริงๆแล้วว่าเขาชอบในความเป็นตัวเรา แต่ว่าในการคุยของเรากับเขาอะ อย่างหนึ่งเลย The High Priestess มันมีหลาย ๆ อย่าง แต่มันอยู่ในบริบทที่ในบริบทกองนี้คือ น่าจะเป็นความที่เขาเรียกว่า เขาอาจจะมีใคร ที่ยังอยู่ในอดีตของเขา แล้วเขาไม่สามารถจะลืมได้แต่ณเวลานี้เขากำลังจะพยายามลืมอดีตนั้น แล้วจะทำให้เราเป็น number one ในหัวใจเขา ณ เวลานี้เขาก็เลยมอบความรู้สึกบางอย่างที่ให้แก่เรานั่นก็คือการคุยกัน และสามารถต่อยอดเป็นlong time relationship ได้เพียงแค่ว่า ขอระยะเวลาก่อน เพราะว่ามีไพ่8เหรียญขึ้นมาคือเขาไม่ได้รีบเร่งอะไรเลย เขาค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทั้ง8เหรียญไม่พอ ยังมี เดี๋ยวก่อนนะ8เหรียญไม่พอแล้วก็ยังมีคำว่า Four of Swords คือก็ยังนิ่งไม่ได้เร่งรีบอะไร เพราะฉะนั้นก็เป็นแค่คนคุยกันก่อน แต่สามารถพัฒนาไปในความสัมพันธ์ที่ดีได้ แต่ต้องรอเวลาให้เขาลืมอดีต หรือในลักษณะที่รอเวลาให้เขาเคลียร์ปมบางอย่างในใจก่อน นะคะสำหรับคนที่เลือก Clear Quartz นะคะ และกองสุดท้ายนะคะ กองหินสีเขียว For Alive ดูซิว่า status ไหนที่เขาจะมอบให้กับเรา Three of Cups Ace of Swords 8ดาว Page of Wands เด็กถือไม้เท้า Justice และ The Strength กลายเป็นว่าอันนี้อาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เขาอาจจะมอบสถานะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องอาจจะแบบมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนเป็นสถานะที่ไม่ชัดเจนมากเพราะ Three of Cups ขึ้นมากับ Ace of Swords ใครบางคนอึดอัดกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ น่าจะเป็นในตัวเขาที่มีคนเข้ามาหาเขามากมายค่ะ หรือคุณไปเจอเขาในกลุ่มเพื่อนหรือในลักษณะของปาร์ตี้ต่างๆ หรืออาจจะรู้จักกันมาในระยะหนึ่งแล้ว แล้วเขาคือเด็กถือไม้เท้าคือเขา ไม่ได้กล้าที่จะมีความรัก แต่คือก็คุยกับคนไปเรื่อยอะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะปักหลักลงปักหลักจริงใจกับเขาได้แล้ว Justice กับ The Strength เขาเลยให้ระยะความสัมพันธ์ของคุณกับตัวเขาคือ เป็นมากกว่าเพื่อนและไม่ใช่แฟนถามว่ารู้สึกดีไหมรู้สึกดีเป็นคนคุยที่คุยกันเกือบจะทุกๆวันคุยกันเกือบจะทุกๆเรื่องแต่ไม่สามารถพัฒนาได้เพราะตัวเขามีติดอะไรบางอย่างอยู่หรือแม้กระทั่งตัวเขาเนี่ยแหละที่มีคนเข้ามาหาเยอะจนเขารู้สึกว่าเขากำลังพราวหรือภูมิใจในเสน่ห์ส่วนตัวของเขาแต่เวลานี้เขาให้คุณแค่ว่าเป็นเพื่อนมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนหรือเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากเป็นคนสนิทกันมากเพราะ Strength กับ Justice เขาให้ได้เท่านี้ค่ะเขารู้สึกว่ามันยังไม่สามารถที่จะไปต่อได้อะค่ะคือคุณสองคนน่าจะรู้จักกันมาดีหรือรู้จักกันมานานรู้ลึกรู้ไส้รู้ตับรู้ไตรู้พุงเขามาหมดหรือแม้กระทั่งเขาที่รู้ตับไตไส้พุงคุณหมดแล้ว มันเป็น feel ที่แบบว่าโอเคฉันรู้สึกดีนะเธอเป็นทุกอย่างให้กับฉันแต่เธอไม่สามารถที่จะเป็นคนรักได้ก็เลยเป็นสถานะที่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน อันนี้คือบทสรุปทั้ง3กองนะคะกองแรกคือเขาเห็นเราเป็นคนคุยที่ดีหรือแฟนเก่าหรือคนที่เคยคุยกันกองที่2ก็คือเป็นคนคุยที่สามารถจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้และกองที่3เป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนแต่ยังไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไม่ว่าเราจะอยู่สถานะไหนก็แล้วแต่ถ้าเรามีความสุขแล้วเราคิดว่าเรา happy กับมันเราก็อยู่ไปนะคะแต่ถ้าเราคิดว่าเราไม่ happy หรือเราไม่มีความสุขกับมันให้เดินออกมาค่ะ เพราะไม่มีใครจะอยู่ในบนความไม่ชัดเจนได้แล้วก็ไม่มีใคร ที่จะทนอยู่กับการที่เราไม่มี status ที่เราต้องการได้ เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่มีคนบอกว่าถ้าเป็นความรักจริงๆ เราควรจะเห็นเขามีความสุขใช่ค่ะ มึงกำลังมีความสุขบนความทุกข์ของกู เพราะฉะนั้นกูขอเดินออกไปดีกว่า โอเคค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ กับสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนและ status ที่มันดูอึมครึมแบบนี้ แต่อย่างน้อยนะคะ เราก็ได้เรียนรู้จากคำว่ารัก และจงจำเอาไว้ว่า ความรักไม่เคยทำร้ายใครมีแต่คนนั่นแหละค่ะ ที่ใช้ความรักเป็นเครื่องมือลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ Love you จ้า